สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับใครเข้ามาแล้วต้องดูให้จบนะครับแล้วก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ทำคลิปนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ ความแตกต่างความงามระหว่าง2ตัวนะครับ มีต้นอะไรกันบ้างนะครับไปชมกันเลยนะครับให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับสวยเป็นเสน่ห์นะครับขาวๆแบบนี้คล้ายๆนางฟ้าเลยนะครับ ต้นนี้นะครับน้องชื่อว่านางฟ้าจำแลงนะครับ นี่นางฟ้าจำแลงนะครับเนี่ยครับ ต้นโตนะก็น้องก็จะมี กลางใบน้องก็จะเป็นสี ม่วงม่วงออกม่วงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ต้นนี้ชื่อนางฟ้าจำแลงนะครับ นี่หูชิดนะครับท่านผู้ชมดูลักษณะหูชิดนะครับ ใบนะครับก็จะมีจุดด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับดูครับดูจุดดูความงามนะครับ ซูมใกล้นะครับนี่จุดนะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมก้านเขียวด้วยนะครับท่านผู้ชม สวยมากๆเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเก็บความสวยไว้ก่อนนะครับต้นแรกนะครับเรามาดูต้นต่อไปกันดีกว่านะครับว่า น้องชื่อว่าอะไรนะครับ ต้นนี้ก่อนอื่นนะครับจะบอกชื่อน้องเลยนะครับต้นนี้น้องชื่อว่า พรหมพิมานนะครับลักษณะของพรหมพิมานก็ นี่ครับ ป้ายสีเขียวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับป้ายสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีป้ายสีแดงตรงใบด้วยไหมท่านผู้ชมให้ดูก่อนครับโอ้โห สวยมากๆเลยใช่ไหมครับ เก็บความสวยไว้นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ นี่ได้ตัดสินใจนะครับระหว่าง2ตัวนี้ ว่าต้นไหนสวยกว่ากันนะครับแต่ท่านผู้ชมก็สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเอามาเทียบกัน ก็เพราะว่านะครับแบงค์นะครับได้ผ่านะครับแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่เดียวกันนะครับ เป็นแม่เดียวกันนะครับแต่น้อง แผงนะครับคือง่ายๆนางฟ้าจำแลงครับก็คือไม่ป้ายนะครับแผง ตอนแรกผ่ามาจากมะขาวไอ้พรหมพิมานนะครับ น้องไม่ป้ายนะครับ น้องไม่ป้ายน้องก็เลยมีชื่อเรียกว่าเป็นนางฟ้าจำแลงครับส่วนป้ายสีเขียวสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับน้องจะชื่อว่า พรหมพิมานนะครับเฮ้ยท่านผู้ชม แบงค์เห็นอะไรน่ะ เห็นอะไรไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนแบงค์ไหมครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะครับโอ้โหเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ไลฟ์วันนี้ไม่เห็นเลยครับนี่ครับเห็นจุดไหมครับ โอ้โหป้ายเขียวเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมน้องมีโอกาสนะครับ ดูว่ามีเขียวตรงปลายนะมีเขียวตรงใบนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับวันนี้เอามาไลฟ์นะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าน้องจะป้ายนะครับต้นนี้ถ้าน้องป้ายมานะครับน้องมีโอกาส กลับมากลายเป็น พรหมพิมานแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมดีใจมากๆเลยนะครับ <laughs> เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ระหว่าง พรหมพิมานกับนางฟ้าจำแลงท่านผู้ชมชอบต้นไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ จบคลิปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ